เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายกันต่อเรายังอยู่กับทางด้านดรศุภกรสุนทรกิจจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์จำกัดอาจารย์คะจริงๆบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ก็จะให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการลงทุนการวางแผนต่างๆกับลูกค้ามีลูกค้าที่มาปรึกษาเรื่องของการเกษียณอาจจะสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีมีไหมคะที่บอกว่าอยากจะมีการวางแผนแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะ
คนรุ่นนี้นะครับเยอะขึ้นนะครับคือคนที่เริ่มทำงานรุ่นทำงานสักอายุสักสามสิบต้นๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้เนี่ยนะครับมักจะเป็นกลุ่มที่บางคนเริ่มคิดตัวเองได้แล้วนะครับหนึ่งที่มีรายได้นะครับระดับหนึ่งนะครับรายได้นั้นอาจจะมาจากรายได้ทางตรงก็คือเรื่องของเงินเดือนแล้วก็บางคนพวกนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับเช่นลงทุนนะครับ
อ๋อหมายถึงเพิ่มรายได้ให้เรา
ลงทุนในหุ้นลงทุนในกองทุนหรืออะไรต่างๆแล้วบางคนก็ไปทำกิจการส่วนตัวต่างๆเป็นอาชีพเสริมอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
แล้วกลุ่มพวกนี้เนี่ยมักจะไม่อยากที่จะเกษียณหกสิบเหมือนคนทั่วไป <laughs> บางคนเนี่ยบอกว่าสี่สิบสามนะครับวางแผนไว้เลยว่าสี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยจะเกษียณละอีกสิบปีถัดจากนี้ไปแล้วอยากจะใช้ชีวิตคือแบบเหมือนปกติเนี่ยแหละครับคือท่องเที่ยวอะไรต่างๆเป็นต้นก็มีการปรึกษาเหมือนกันว่าเอ๊ะควรจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นบางทีผมให้หลักง่ายๆไว้อย่างนี้แล้วกันนะว่าแบ่งชีวิตของคนเราเป็นสองช่วงก็ได้ครับว่าช่วงที่ในการสร้าง
อ๋อ จะไม่ทำงานแล้ว ค่ะ
wealth เนี่ยนะครับเราเรียกว่า wealth accumulation
ค่ะ
หรือมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเอามาสะสมนะครับเอามาลงทุนเอามาลงทุนลงทุนจะไปลงทุนในพอร์ตตราสารหนี้พอร์ตหุ้นพอร์ตอะไรต่างๆก็ว่ากันไปผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่หรือบางคนอาจจะไปซื้อคอนโดไว้ให้เช่าหรือไว้ปล่อยขายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการลงทุนทั้งสิ้นแต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใดก็ตามเนี่ยเราตราบใดที่อยู่ใน
อืม ค่ะ
phase เนี้ย phase มีเงินเอาไปลงทุนเราจะเรียกว่า wealth accumulation
อืม
เพื่อเอาไว้ใช้หลังเกษียณว่าหลังเกษียณถ้าไม่มีถ้าไม่มีรายได้จากแหล่งเลยอื่นเลยเนี่ยเราจะเรียกว่าสองอย่างว่าหนึ่งคือถ้าเกษียณก่อนจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินนะครับหรือ
ค่ะ
financial freedom นะครับคำว่าไม่มีอิสรภาพมีอิสรภาพทางการเงินก็คือว่าผมไม่ต้องวันหนึ่งผมไม่ต้องลุกขึ้นมาทำงานผมก็มีรายได้เพียงพอที่ผมจะเอาไปใช้จ่ายได้อย่างไม่อย่างไม่ต้องคิดถึงอะไรมากนะครับเป็นต้นมีเงินกินข้าวมีเงินไปเที่ยวมีเงินไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนั้นเราก็เรียกว่าจะเรียกว่า
อืม ค่ะค่ะ
early retire นะครับหรือว่ามีอิสรภาพทางการเงินเป็นศัพท์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับก็ได้ครับ
งั้นแสดงว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ที่จะ
ครับ
retire หรือว่าเกษียณอายุการทำงานตอนอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ทีนี้วิธีการคำนวณคุณผู้ชมท่านรอดูว่าเราจะมีวิธีการคำนวณยังไงบ้างในเรื่องราวของการเตรียมที่จะเกษียณอาจารย์ก็มีวิธีการเช่นกันใช่ไหมคะ
ครับ เรามองอย่างนี้ครับว่า สิ่งแรกก่อนเลยที่เราจะต้องถามคืออายุหลังเกษียณแล้วเนี่ยสมมติว่าเราเลิกทำงานเลย บางคนเกษียณ หกสิบ ก็บอกว่าถ้าอายุเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ
expect ไปถึง แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ ก็แปลว่าจะมีต้องใช้เงินอีก ยี่สิบห้า ปี
ค่ะค่ะ
หรือสามสิบ ปีเป็นต้น แต่ถ้าคนที่ตัวอย่างเกษียณ
ค่ะ
สี่สิบห้า เมื่อกี้เนี่ยแปลว่าเขาต้องใช้อีกประมาณ สิบห้า บวกด้วย สามสิบ ก็คือแปลว่า สี่สิบห้า ปีเป็นต้นนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจำนวนเงินเป็นตัวหนึ่งจำนวนปีนะครับที่เราจะใช้เงินหลังเกษียณ
ค่ะ
นึกออกไหมครับว่าถ้าเรามีเงินแค่ สิบ ล้านเนี่ยใช้ไป สิบ ปีเนี่ยก็เท่ากับว่าปีละล้าน ปีละล้านก็เดือนละประมาณเกือบแสนนะครับเป็นต้นแบบนี้
ค่ะค่ะ
แต่ว่านั่นหมายถึงว่าจำนวนปีที่เราจะมีชีวิตอยู่หลังเกษียณนะครับเป็นปัจจัยที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเป็นประเด็นที่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วนะครับเช่นบางคนเนี่ยแต่ละเดือนใช้เยอะนะครับโดยบางคนเนี่ยค่อนข้างสมถะค่อนข้างพอเพียง
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาจะบอกว่า สองหมื่น เขาพอแล้วหรือ สามหมื่น พอแล้ว แต่บางคนไม่ได้จะต้องเป็น
ค่ะ
แปดหมื่น หรือห้าหมื่น
ค่ะ
เป็นต้น ผมเอาค่ากลางแบบนี้ก็ได้นะครับว่าจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเราควรจะมีเงินเท่าไหร่นะครับผมยกตัวอย่างที่หนึ่งว่าถ้าเราต้องใช้เงินนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับแปลว่าปีหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ สิบสองคูณห้าเท่ากับ
ค่ะ
หกแสน บาทต่อปี
หกแสน บาทต่อป
หกแสน บาทต่อปี
ี
ถ้าเราไม่คิดอะไรเลย แล้วเราจะอยู่ไปอีก สิบ ปีเนี่ยเราต้องมีเงิน
ค่ะ
หก ล้าน ถูกไหมครับ
อ๋อ
ถ้าอยู่ไปอีก ยี่สิบ ปีเราต้องมีเงิน สิบสอง ล้าน อยู่ไป สามสิบ ปีก็ต้องมีเงิน สิบแปด ล้าน
ค่ะ
แต่อันนี้หมายความว่าผมคิดในแง่ที่ว่าคุณไม่เอาเงินตรงนั้น เอาเงินเกษียณเงินบำนาญเงินอะไรของคุณเนี่ยวางไว้เฉยแล้วใช้อย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าเรามีตัวช่วยคือแบบนี้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินถึง สิบแปด ล้านนะครับเพื่อจะอยู่
ค่ะ
สามสิบ ปี เพราะว่าเราสามารถเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนได้ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมองเมื่อกี้นี้ผมเอาเงินเดือนที่ได้นะครับที่ต้องการใช้คูณด้วยจำนวนปีนะครับที่เรามี
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกภาพหนึ่งกลับกันบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าผมมีเงินจำนวนหนึ่ง แล้วผมเอาไปลงทุนล่ะ แล้วผมจะได้เท่าไหร่ เช่นผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าถ้าผมมีเงินอยู่ สิบ ล้านบาท หลังจากที่ได้นะครับเงิน แอลที
ค่ะ
เอฟ เงิน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าเงินทางด้านของเงินบำเหน็จบำนาญเกษียณอายุอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับ ผมมี สิบ ล้านแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเอาไปลงทุนในหลักทรัพย์ชนิดหนึ่งนะครับ ผมได้ผลตอบแทนร้อยละหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ
อืม
สิบ ล้านได้ร้อยละหกก็จะได้ประมาณปีละเท่าไหร่ฮะ หกแสน
ค่ะ
นะครับ หกแสนเนี่ยมันคำนวณออกมาแล้วว่าผมสามารถใช้ได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
นะครับ ก็แปลว่าอันเนี้ยผมมีเพียงแค่ สิบ ล้าน แล้วผมเอาเฉพาะดอกผลจากการลงทุนเนี่ยมาใช้จ่าย ผมก็สามารถจะใช้ไปได้
ค่ะ
ยี่สิบ ปีสามสิบปี
โดยเงินออมของเราก็ยังอยู่ด้วยเป็นวิ
ครับ ถูกต้องเงินต้นอยู่
ค่ะ
เมื่อเรามีลูกหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะใช้ตรงนี้ สิบ ล้านของเราตรงนี้ไปเป็นมรดกให้กับลูกหรือว่าเพื่อมูลนิธิหรือเพื่อการอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณมันก็จะมีสองอย่างด้วยกันที่หนึ่งก็คือว่าดูจำนวนเงินที่ใช้ต่อเดือนกับจำนวนปีที่เราต้องการนะครับหลังเกษียณเป็นหลัก
ค่ะค่ะ นะคะ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นวิธีคิดแบบ conservative หรือแบบว่าเงินจำนวนนี้ไม่มีการเอาไปลงทุนอะไรให้ได้ผลดอกผลขึ้นมา
อ๋อ
แต่วิธีคิดอีกแบบหนึ่งจะตั้งต้นอีกแบบหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เราควรจะมีเงินเท่าไหร่ก็คือเราดูว่าเราเงินไปลงทุนเท่าไหร่ได้ในแต่ละปีได้เงินเดือนดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเท่าไหร่แล้วเราเอาเงินต้นของเราไปคูณเราก็จะเห็นว่าโอเคแต่ละเดือนเนี่ยเราได้เท่าไหร่ครับก็จะเป็นวิธีคำนวณสองอย่างด้วยกันครับ
อืม เป็นวิธีการคำนวณที่อาจารย์บอกมานะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องรู้แล้วว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แล้วก็อยากจะใช้เงินเท่าไหร่หลังจากที่เกษียณไป
ครับ
ทีนี้เนี่ยผลกระทบที่จะเข้ามากระทบต่อเรื่องราวของการออมเงินเพื่อที่จะการเตรียมที่จะเกษียณเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ถ้าพูดถึงการลงทุนยังไงก็หนีไม่พ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรามักจะพูดถึงผลตอบแทนโอ้โหได้ร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ
ค่ะค่ะ
แต่แน่นอนล่ะครับว่าร้อยละยี่สิบความเสี่ยงเนี่ยต้องมากกว่าร้อยละ
อาจจะสูงตาม
สามหรือร้อยละห้านั้นแน่นอนนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราจะเก็บเงินอยากจะไปให้ถึงสิบล้านโดยเร็ว
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอาไปทุ่มในการลงทุนหุ้นหมดนะครับโอเคผมคิดว่าโอกาสก็เป็นไปได้ที่จากหนึ่งล้านหรือสองล้านไปเป็นสิบล้านแต่นะครับโอกาสมันค่อนข้างมีความผันผวนค่อนข้างสูง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับผมก็เลยไม่แนะนำว่าเราควรจะเอาเงินท่วงเก็บเงินเนี่ยเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงมากนัก
ค่ะค่ะ
ควรจะมีการกระจายการลงทุนเพราะฉะนั้นปัจจัยแรกที่ต้องดูคือว่าเราต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับความเสี่ยงที่มีอยู่ที่เรารับได้คือเป็นเท่าไหร่นะครับผมไม่อยากให้เกียร์ไปข้างใดข้างหนึ่งคือสุดโต่งก็คือว่าไปร้อยละสิบห้าหรือร้อยละยี่สิบต่อปีนะครับแต่แม้ว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะโอกาสที่เราจะไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ก็มีเช่นเดียวมีเยอะเช่นเดียวกันเพราะความผันผวนมันสูง
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็มีใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
ผมอยากให้เดินทางสายกลางนะครับ
อาจารย์จะแบ่งแนะนำแบ่งสัดส่วนยังไงดีคะ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเรายังมีเวลาอยู่ค่อนข้างเยอะแบบนี้ฮะเรายังรับความผันผวนและความเสี่ยงได้สูง
ค่ะ
สัดส่วนการลงทุนในหุ้นจะมีได้เยอะนะครับแต่ถ้าเรานะครับมีรับมีเวลาน้อยนะครับผมยังเชียร์ว่ายังไงก็ควรจะนะครับไปลงทุนในอะไรที่มันความผันผวนไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ควรจะอยู่ในนะครับน้ำหนักผมเอาให้ค่ากลางๆแล้วกันนะครับตราสารหนี้เนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบห้าถึงร้อยละสี่สิบ
ร้อยละสามสิบห้าถึงร้อยละสี่สิบ
ครับส่วนของตัว property fund เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าสี่สิบบวกกับยี่สิบห้ามันก็กลายเป็นหกสิบห้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
อีกประมาณสามสิบห้าเนี่ยจะแบ่งอยู่ในส่วนของหุ้นในประเทศนะครับสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หุ้นต่างประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นการลงทุนรูปแบบอื่นๆเช่นน้ำมันทองคำอะไรต่างๆแล้วแต่ภาวะนะครับอันไหนอย่างเช่นตอนนี้น้ำมันมีความผันผวนสูงทองคำมีความผันผวนสูงอาจจะเอาเงินตรงนั้นไปใส่ใน อสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมก็ได้ครับ
อ๋อ นะคะมองอาจารย์มองว่าแบ่งสัดส่วนในเรื่องของการลงทุนแล้วพอต่อไปในอนาคตถ้าหากว่าไม่ลงทุนเลยไม่เสี่ยงเลยนะปัจจุบันนี้ก็อาจจะเสี่ยงในอนาคตเพราะว่าเงินเฟ้อ
ถูกครับถ้าเราลงทุนตราบใดที่ return หรือผลตอบแทนของเราน้อยกว่าร้อยละสามผมไม่แนะนำ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยสองกว่าโชคดีที่ราคาน้ำมันมันลง
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าเงินเฟ้ออื่นๆเงินเฟ้อที่รัฐบาลประกาศมาไม่ผิดนะครับแต่เราลองมองดูแล้วกันครับว่านะครับค่าอาหารการกินของเราขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อไหมนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ค่าเดินทางขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อไหมและที่สำคัญนะครับค่านะครับในเรื่องของการศึกษานะครับ
ค่ะ
ขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ไหมผมเชื่อว่าขึ้นเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งปัจจัยก็คือว่าอย่าอย่าประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่ได้
อืม ค่ะ
plan เอาไว้นะครับยกตัวอย่างบางคนบอกว่าอยู่ สองหมื่น ก็ได้แล้วนี่เรากินเนี่ยประมาณวันละสองร้อยบาทหรือร้อยกว่าบาทก็คุ้มแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องดูว่ามีคนที่พึ่งพาเรากี่คนนะครับ
น่าจะได้แล้ว <laughs> ค่ะ อ๋อ
พ่อแม่นะครับ
หมายถึงภาระที่เราจะต้องเลี้ยงดูนี่แหละ
ภาระที่เราต้องมีนะครับพ่อแม่เราต้องจ่ายเงินให้ไหมหรือต้องดูแลท่านไหม
ค่ะ
ยิ่งท่านอายุมากขึ้นเนี่ยภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านของโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับบุตรของเราหลานของเราเป็นอย่างไรนะครับการศึกษาตัวเราเองอีกนะครับผมเห็นการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นปัจจัยมากขึ้นโอเคเราอาจจะใช้เงินปกติเดือนละ
อืม ค่ะ
สองหมื่น แต่ว่านะครับผมเห็นนะครับไปยุโรปทีเนี่ยก็ต้องมีละคนละประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสน กว่าๆนะครับแล้วปีหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะเที่ยวสองครั้งด้วยกันก็ต้องกันเงินไว้สำหรับการท่องเที่ยวอย่างน้อยปีละ สองแสน เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าบำรุงรักษาสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อย่านะครับอย่าประมาทในเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องดูว่าค่าใช้จ่ายนะครับเฉพาะของเราเองเฉพาะในอนาคตข้างหน้า สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีอีกกี่คนที่พึ่งพิงภาระกับเรานะครับเป็นต้นครับ
ก็จะต้องมีการคำนวณลดหลั่นกันไปด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เสียดายจริงๆ รายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายหมดเวลาลงแล้ว ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ที่มาร่วมรายการในวันนี้ พบกับดร.ศุภกรได้นะคะ ทุกๆต้นเดือนสัปดาห์แรกก็คือเป็นวันพฤหัสบดีนี่แหละพบกับอาจารย์ได้กับคำแนะนำดีๆในเรื่องราวของการลงทุน วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับดร.ศุภกรสุนทรกิจขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้รายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรายการได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันเมธินีพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ